คำทำนายลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีพิจิกดูอย่างไร การดูดวงจากลัคนาราศีเป็นการพยากรณ์ที่ละเอียดอ่อนและแม่นยำกว่าการดูจากราศีเพียงอย่างเดียวเพราะเป็นการคำนวณจากตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในวันที่และเวลาที่คุณถือกำเนิด สำหรับผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณหากต้องการความแม่นยำสูงสุดควรคำนวณจากเวลาเกิดของคุณเป็นหลัก คำทำนายสำหรับลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้สัมผัสกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและโอกาสในการก้าวหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานและการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ การงานและการเงิน ในเดือนนี้การงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาเนื่องจากผลงานที่คุณได้ทุ่มเทมานานกำลังจะเห็นผลเป็นรูปธรรมนอกจากนี้ยังมีโอกาสในการได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆหรือได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถของคุณขอให้คุณใช้สัญชาตญาณอันเฉียบแหลมและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการตัดสินใจ ด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนรายรับจะเพิ่มพูนและมีโอกาสในการได้เงินก้อนใหญ่จากแหล่งรายได้พิเศษหรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวที่อาจจะมากเกินไปควรจัดสรรงบประมาณให้ดีเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงินของคุณไว้ ความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษในช่วงนี้ทำให้มีคนเข้ามาสนใจหลายคนความสัมพันธ์ใหม่ๆมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด สำหรับคนที่มีคู่และความสัมพันธ์จะค่อนข้างมั่นคงและมีความเข้าใจกันมากขึ้นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาจะช่วยแก้ไขปัญหาที่ค้างคาใจและเสริมสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกันขอให้คุณและคนรักหากิจกรรมที่สร้างสรรค์ทำร่วมกันเพื่อเพิ่มความหวานให้กับความสัมพันธ์ของคุณ สุขภาพและข้อควรระวัง สุขภาพโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ควรระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับภูมิแพ้หรือระบบทางเดินหายใจควรดูแลตัวเองให้ดีและหลีกเลี่ยงสถานที่มีมลภาวะช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้พลังงานมากกับการทำงานทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่ายควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายความเครียดเช่นการนั่งสมาธิหรือการไปเที่ยวในสถานที่สงบ ฮ่าฮ่า